New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ เป็นคำที่หลายประเทศใช้เพื่อนิยามการเปลี่ยนแปลงหลังเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนทั่วโลก เพราะเชื้อไวรัสตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ ทั้งยังมีพาหะที่เดินทางได้ไว จนแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว มากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก หลายประเทศจึงออกมาตรการเพื่อหยุดยั้งเชื้อ ด้วยการหยุดการเคลื่อนไหวของมนุษย์ มีการกำหนดให้นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ในการเดินทางโดยระบบขนส่งสาธารณะ ควรเว้นระยะห่าง และหลีกเลี่ยงรถโดยสารที่มีความแออัด ก่อนเข้าโรงเรียนก็ได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิ โดยจะต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา หากอุณหภูมิเกินที่กำหนด นักเรียนจะต้องหยุดเรียนและไปพบแพทย์เพื่อดูอาการ มีการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ โดยนักเรียนทุกคนจะต้องเช็คอินเพื่อเข้าโรงเรียน และเช็คเอาท์ก่อนออกจากโรงเรียนทุกครั้ง มีการเว้นระยะห่างทางสังคม มีจุดล้างมือให้นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน ซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ฝ่ามือถูกัน สอง ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกมือ สาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว สี่ ใช้หลังมือถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และขั้นตอนสุดท้าย ถูรอบข้อมือ ก่อนขึ้นอาคารเรียน ทางโรงเรียนได้มีเครื่องกดเจลล้างมือแบบอัตโนมัติ ไว้ตามจุดต่างๆในโรงเรียน ซึ่งการเปิดเรียนในยุค New Normal ได้มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยการแบ่งนักเรียนเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเลขคี่ และกลุ่มเลขคู่ ดังนั้นจากเดิมที่มีการเรียน ห้า วัน จึงปรับเหลือ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ ส่วนเด็กนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ในห้องเรียนและโรงอาหารได้มีการเว้นระยะของโต๊ะเรียนและโต๊ะรับประทานอาหาร โดยมีการจัดทำฉากกั้นตามโต๊ะและการนั่งเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ นอกจากนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานศึกษาหรือที่ต่างๆที่เราไป ก็ควรปฏิบัติตามมาตรการ Social Distancing ซึ่งไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะมีระยะเวลายาวนานเท่าไหร่ก็ตาม เราจะต้องดูแล ป้องกัน ทั้งตนเองและคนที่เรารักอยู่เสมอ